สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้มา พามาชมพระจันทร์นะคะพระจันทร์เต็มดวงค่ะดูดิค่ะ วุบวับวุบวับเข้ามานะคะดู โจดนะสวยมากนะแต่ว่ามันเป็น สวยมากเลยนะสวยมาก ดูข้างบนนะคะ ท้องฟ้านะคะดูท้องฟ้านะคะ ขณะนี้เวลานะคะขณะนี้เวลาน่าจะประมาณ อีก10 นาทีเที่ยงคืนนะคะนี่นะคะพระจันทร์เต็มดวงนะคะเต็มดวง เต็มมากแล้วมันจะวุบวุบวุบเข้ามานะไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมันวุบวุบเข้ามานะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ตลกดี ขยายก่อนนะขยาย นี่จะเป็นแบบนี้นะคะ วับวับว้าว สวยมากนะ ให้ดูนะ ตัวนี้ยังไม่ถึง ให้ดูนะคะให้ดูนะ มันจะวุบเข้ามาในมือถือนะ นี่เดี๋ยว นี่คือไกลนะคะไกล ก็ใกล้ เดี๋ยวมันจะวุบเข้ามาใหม่นะคะดูใหม่นะ สวยงามนะสวยงาม ดูข้างบนนะ เห็นดาวด้วยนะเห็นดาวบรรยากาศรอบๆนะบรรยากาศ นะบรรยากาศ